ทุกคนสวัสดีฮะ เรามารีวิวระเบิดกันดีกว่า ผม Nakhadi นะ เรามาเล่นรีวิวระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตามเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนโลกก่อน เปลี่ยนโลกจ้า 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 เปลี่ยนโลกจ้าเนี่ยผมมาโลกหลักของผมเลย ระเบิด TNT TNT นี่เรากลับมาโลกหลักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือโลกที่เราชอบเล่นบ่อยๆเนาะ มันก็จะมีแบบไบโอมต่างๆนานามากมาย หลากหลายชนิด ซึ่งแตกต่างกันด้วย นี่ดู มีคริสตัล มีเห็ด มี candy มีกระเทียม ผมชอบกระเทียมมากเลย เอ้ย เฮ้ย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  อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห เป็นเผ่าพันธุ์ที่ผมชอบแบบวะอ๋อ มันสามารถปรับสีได้ด้วย ว้าว so amazing แล้วก็มีแบบไบโอมต่างๆนานามากมาย นี่ แล้วก็ไบโอม อะไรก็ไม่รู้ มา เราจะมาเล่นกัน แล้วก็เลมอน อันนี้คือเลมอน ทำไม เดี๋ยวสภาพอากาศทำไมมันสีแบบนี้วะ ตอนนี้อยู่ในยุคไหนอ่ะ อ๋อ ยุคแห่งสิ่งมหัศจรรย์ โอเค เรามาเล่นระเบิดกันดีกว่า อาวุธแรกที่เราจะเล่นก็คือระเบิดมือ อันนี้คือถ้าเราปาไปถึงตรงไหน มันก็จะระเบิดตรงนั้นเลยเว้ย เนี่ย ดูดิ มันตีกันแล้ว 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 มันคือระเบิดมือนะเนี่ย ผมจะใช้ใส่ไอ้พวกเอล โอ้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 ดูดิ พอมันเจอระเบิดมือเข้าไป ตายอย่างแง่แก่ ลูกระเบิด ผมต้องใช้ตรงน้ำอ่ะอันเนี้ย โอ้โห มันก็แรงกว่าระเบิดมือมานิดนึงอ่ะ ไบโอมคริสตัลตรงนี้แล้วกัน เรือ ตูม เรียบร้อยเรือมึงพัง ต่อมาระเบิดนาปราม การทำลายล้างเริ่มขึ้น เริ่มสูงขึ้นเนาะอันนี้ ชึบ โอ้โห ถ้าโดนบ้านคนจะเป็นไรเปล่าวะ อะไรใหญ่ๆมั่งนะ น่าจะข้างบนใหญ่สุดผมว่า อันนี้แล้วกัน ก็แค่เนี้ย ปรมาณู ระเบิดปฏิสสารก่อนแล้วกัน ทำลายพื้นที่รอบๆนั้นจนบรรลัย อุ๊ย ว้าว อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วก็ระเบิดนาปาล์ม โอเค ปรมาณู ตูม โอ้โห เหลืออันสุดท้ายแหละ อันสุดท้ายซาบอมบ้า ไอเด็กนี่มันบึ้มได้ทั้งโลก มาดูกันสิว่าระเบิดนี้จะใหญ่แค่ไหน โอ้แม่เจ้า คน มันใหญ่มาก มันใหญ่มากเลย โอ้โห แต่มันไม่ทำลาย อุ๊ โห ผมอะทึ่งกับอานุภาพของระเบิด เดี๋ยวผมจะทำลายทั้งโลกนะ ผมเซฟโลกนี้ไปแล้ว ระเบิดปฏิสสารเนี่ยผมชอบมากเลยอะ มันดูดกลืนวุบทุกอย่างเลย หายไปกับตา ทำลายเกาะเกาะหนึ่งได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อย เตียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์อะ ตุ้ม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  เอาดิทุกคนดู เอาปรมาณูมาใช้ดีกว่า อันนี้น่าจะแรงกว่า ทำไมพื้นดินมันไม่หายไปอะ ต้องอันนี้พื้นดินหายแน่ ตุ้ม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  ตุ้ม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  หายหมดเลย ว้าว โลกหาย ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ และเหลืออีกนิดเดียวแล้ว โอเค